ถ้าจะถ่ายนะ
สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูสองผู้เฒ่าเล่าเรื่อง
ได้ถ้าจะถ่ายนะ
แห่งวงการพระเครื่องนะครับ พี่เปียกปากน้ำกับพี่อัตภูมินะครับ เป็นเพื่อนรุ่นแม่ผมทั้งนั้นนะแก่กว่าแม่ผมอีกนะครับ
เอางั้นเลย
แต่ผมเรียกพี่นะครับ อันนี้จองจริง ๆ นะครับ พี่อัตภูมินี่กับพี่เปียกนี่ แก่กว่าแม่ผมอีกนะครับ ผมเลยแต่ผมเรียกแต่ผมเรียกพี่ได้สนิทใจ
เรียกได้สนิทใจนะ
เขาไม่ให้เรียกลุงนะครับ เดี๋ยวบอกว่า
ไม่ว่านี่ถ้าจะถ่ายนะเดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นจะได้เอาภาพเข้าไปนี้มันมีเออมันมีพระนะเออใช่ไหมล่ะ
มันมีพระมีอะไรอะไรมาดูแล้วมัน เดี๋ยวก็ได้
เดี๋ยวก็ได้ไม่ต้องรีบบอกมันก่อนไงมึงอย่ารีบจะรีบไปไหน
ไม่ได้รีบถ่ายเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อเขาอืม
เออได้ ได้ โอเค งานได้อยู่แล้ว มาหาพี่พี่จะไม่ให้น้องได้ยังไง เข้าใจไหม
มาต้องเอางานมาต้องเอางาน
ใช่เราเราให้มันอยู่แล้ว
ทำไมถึง
อะ
ถึงว่าเขาถึงไปคุยถึงเรื่องพี่นนท์นะงง
ก็นี่เขาไปคุยเรื่องอะไรเรื่องพระนี่แหละ
ผมไปทำไปคุยกับเขาไว้ไว้ไว้ไหนแล้วเขาไปคุยถึง
ว่า
เขาในหนังสือของตียมพวายเขียนถึงนิดหนึ่งเขียนไว้นิดหนึ่ง
มีเหรอ
นี่
ไม่รู้ติติก็ไม่
ไม่น่ามีนะ
น่าไม่น่าจะมีน่าจะมี
อ่าน
ไม่น่ามี
แต่แต่จริงๆแล้วพี่เจพี่ติหนังสือของตียมพวายเนี่ยมีการ ปรับปรุง
อ๋อถูกต้อง
ปรับปรุงโดยโดยแบบเนียนๆแต่คนที่เล่นหนังสือเนี่ยจะรู้
ถูกต้อง ใช่
ไม่ใช่
อ่า
คือเขาเข้าใจว่า
ถ้าพระของตรีอัมพวายเนี่ยไม่มีไม่มีพระพี่นนท์
อ่า
ไม่มีไม่ใช่แต่เขา
เพราะมันคนละยุคกัน
ครับ
แต่เขาไปอ้างว่าหนังสือเนี่ยในปีสองสี่เก้าห้าเนี่ยนะครับนะแล้วก่อนสองสี่เก้าห้า สี่สิบปีเขาบอกว่าทำมาแล้วร้อยสิบปี
ไม่ใช่มันคนละเรื่อง
มึงบ้า มึงบ้าหรือเปล่า
พระเนี่ยมันช่วงหลังนี่เองปีหนึ่งกว่าๆนี่เอง
ทีหลังเออหนึ่งกว่ากว่า
เอาเอางี้ดีกว่าเริ่มสตาร์ทก็คือหนึ่งสามดีกว่า
เออ ได้เลยนั่น
อ่าแล้วเราเราเลยเลย
เออเออแล้วตีอัมพวายมันไปไหนแล้วอ่ะหนึ่งสามอ่ะเออ
เออยังอยู่ยังอยู่
อยู่รู้ยังอยู่แต่ว่าไปไหนแล้วอ่ะเอ้ยไอ้นี่ยังเจอว่าพัน
อยู่เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ที่เขียนมหาโพธิ์ชื่ออะไรวะพัน
อ๋อ
ยังอยู่อยู่เหรอมหาโพธิ์
พันโทอะไรวะพันโทอะไรวะเดี๋ยว
สุภชัยสุภชัยไม่รู้
สุภชัยสายยันเออสุภชัยศรีแพทย์ยังอยู่ไหม
อ่าสุภชัยศรีแพทย์ ไม่ไม่ไม่น่าจะอยู่นะ
เหรอไม่เจอนานเห็นว่าไปมีเมียอยู่สุพรรณ
อาจารย์
ไปมีเมียอยู่สุพรรณสุภชัยศรีแพทย์
อืม
ไอ้เย็กบางภูเพิ่งรู้มันตายไปแล้ว
อ๋อเหรอ
เออ
อ่า
นี่นี่นี่เอ้ยพี่พี่เป็นเป็นมือทำเป็นคนทำหนังสือมาสองคนเหรอเริ่มจาก
ก็ก็นั่นแหละ
พี่พี่เริ่มมาจากร้านทำหนังสือกันเหรอ
ใช่ก็ด้วยกันนี่แหละ
อ่าพี่พี่เพียกก็ทำหนังสือ
เออพี่เนี่ยเป็นคนเขียนหนังสือแล้วก็มาทำหนังสือ
อืม อืม
อาจารย์ตรีเนี่ยพี่ยังทันไปนั่งที่บ้านวัดกัลยาเฮียผู้ได้ฟังทันนี่โอ้ยเดี๋ยวสองสองกว่านี่อาจารย์ตรี
ทันเหรอ
พันเอกผจญไง
เสียสอง เออ
พันเอกผจญ
อืม
เขาเป็นนายทหารเขาเขียนเป็นคนตั้งขึ้นไปจับ ตอนหลังผมเห็นเขาเขียนขึ้นมาผมว่าไม่ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่เนื้อเรื่องเขา ที่ผมดูอ่ะไม่ใช่เนื้อเรื่องเขา เพราะว่า
ต้องต้องมีคนต้องมีคนมีหนังสือถึงรู้
ไม่ผมว่าคนเนี่ย ไปคงไปซื้อหนังสือเข้ามา แล้วคงมารีไลท์ต่อ
ก็คงคงเป็นไปได้ใช่
แล้วก็เติมเข้าไป อย่างกรณีบอกพี่นนท์
มันผิดไง
อย่างกรณีบอกพี่นนท์ไปถึงเรื่องตรีวานคนละเรื่อง
มันผิด เออ
คนละยุคกัน
คนละปี
มันคนละเรื่องกัน
พี่
อืม
พี่นนท์กับพี่จำเนี่ยแหละไล่เลี่ยกัน
นนท์เนี่ย เออ เออเออเออ
เออพี่นนท์กับพี่จำเนี่ยนะห่างกันแค่ปีหรือปีเดียวกันด้วยซ้ำไป
เอาเอาสักปีสองพันห้าร้อยสิบสามดีกว่า
เออ
เนี่ยเริ่มจากตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราคุยกันคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเราจะคุยกันจริงจัง
เข้าใจแล้วฟังพี่นนท์เนี่ยถ้าอยู่ก็ประมาณเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดไม่เกิน
แกไม่รุ่นพี่จำเหรอ
รุ่นเดียวกันแหละ
รุ่นพี่จำรุ่นจานิดเนี่ย
ก็พี่จำนี่ก็แปดสิบเก้าแล้วพี่
รุ่นพี่จำรุ่นจานิดอ่ะเขาเพื่อนกัน
พี่จำที่แปดสิบเก้าแล้วนะตอนนี้
เขามีจานนท์จานิด
เออ
พี่เรียกพี่จำพี่จำเนี่ยอาจารย์ประจำอู่อรุณ
จาวี
ใช
นะ
ใช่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 
่
เฮ้ย
รุ่นเดียวกันนั่นแหละ
เฮ้ยพี่พี่ทำไมไม่เรียกพี่อาจารย์ประจำแต่เรียกพี่จำ
จานิด เราเรียกกันมาตั้งแต่สมัยก่อนไง
ผมเรียกทิศจำด้วยซ้ำไปสมัย
เออถ้า
เรียกทิศเหรอ
โน้นอ่ะเออผมเรียกทิศจำด้วยซ้ำไป
เออคนคนรุ่นแรกๆเขาจะเรียกทิศจำเพราะว่าแกลาสิกขามาไง
อืม ผมเรียกทิศจำแกอยู่ของวัดคลองเตยนู่น
อืม
อืม
วัดคลองเตยพี่จำอ่ะ
อาจารย์ประจำเนี่ย ลาเพราะผู้หญิงหรืออยากบวชอยากสึก
คงคงไม่ใช่เกี่ยวกับผู้หญิง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหรอกอะแกเล่นพระ
แค่เรื่องพระไงก็แค่เรื่องพระ
แกเล่นพระและอาจารย์สมศักดิ์จวงสวัสดิ์ชวนเล่นสมเด็จสมัย
อืม
เออ
ก่อนแกเล่นพระกรูกับกาพระสุพรรณที่แกเล่น
เอาแกเป็นคนสุพรรณไง
อาจารย์สมศักดิ์จวงสวัสดิ์ชวนแกมาเล่นสมเด็จเล่นเบญจภาคี
อืม อืม
อาจารย์สมศักดิ์ก็คงไม่ไหวแล้ว
ตอนนั้นเอง เขาว่าเขาว่าไม่ดีแล้วนะอาจารย์
ไม่ไหวแล้วล่ะไม่ไหวเพราะหลายปีแล้วเมื่อก่อนเนี่ยยังไปหาเมื่อห้าหกปีที่แล้วนะ
เขาว่าไม่ดีแล้วเนี่ย
อืม
อ่ะ
ไม่ดี สมองสมองไปแล้วมันว่า
ใช่น่าจะสมองสมองแล้วล่ะ
แล้วแกเมียแม่
แต่เมื่อมีแต่พี่จำเราเนี่ยที่ยังแข็งแรงเหลือเกิน
เมียไม่ออกจากบ้าน
แต่ไม่ให้ใครไปยุ่งด้วย
เออ
ไม่ให้ใครไปยุ่งด้วย
เมียอาจารย์ศักดิ์เขาไม่ให้ใครไปยุ่งกับเขาที่บ้าน ก็แปลกดี อย่ามีเมียเป็นเจ้าเนี่ยตระกูลเจ้าเหมือนกันเนี่ย ตระกูลเจ้า
ไปไหนไม่ได้เลย
อ๋อเมียเขาหวงตั้งแต่ไหนแล้วตั้งแต่สมัยอยู่ กรมแรงงานแล้ว แต่เขาสอนหนังสืออยู่ แต่เขาสอนไอ้พวกอะไรทำเกี่ยวกับช่างอะไรที่ไอ้พระจอมเกล้าไอ้นู่นอ่ะไอ้บางมดอ่ะ
อืม
เมียก็หวงตั้งแต่สมัยนู้นแล้ว เขาหวงของเขาจะตาย แล้ว
ไอ้ไอ้ครกเนี่ยนะคะ
อ่า
เอาครกหินนะแม่ไม่เอาครกไม่เอาครกดินนะเดี๋ยวแตกอีก
ตำมันแตกเลยเหรอ
ตำแตกเลยติดตามครกแตกเลย
ไอ้
โอ้โห
พี่พี่พี่ส่องพระกับไอ้นี่อันไหนสนุกกว่ากัน
ไอ้นี่นี่นะทำกับข้าวเนี่ยมันมันเป็นศิลปินศิลปะ
ส่องพระ
มันสนุกมันก็มันคนละอย่างอ่ะ
มันอารมณ์มันคนละเออแต่ว่ามันเป็นเรื่อง
คนละอย่างกัน
ถ้าแต่ถ้าไม่ชอบมันก็คงไม่สนุกนะ
ดูพระเนี่ยดูพระอย่างหนึ่ง
เออ
การทำกับข้าวอย่างหนึ่ง ทำกับข้าวนี่มันสุดยอด
โอ้ทำกับข้าวนี่มันเป็นศิลปะนะบอกผมไม่รู้เลยศิลปะเลย
บุญมานี่บุญมานี่มายัง
มา
หลายเที่ยวแล้วเหรอ
มาตอนก่อนนู้นนะช่วงก่อนนู้นนะว่าไอตอนเปิดร้านไม่ได้มาหรอกแกไม่ค่อยไหวแล้วไง
เหรอ
ครับไม่ไหว โทรไปก็ไม่ได้คุยไม่ได้
ไอ้พจน์มาบ่อยไหมพจน์
ไอ้พจน์มาหลายรอบไอ้
เหรอไอ้พจน์เหรอไม่เจอมันนานแล้ว
พจน์มาหลายรอบ
ไอ้จ้อยก็ไม่เจอเลยไอ้จ้อยนครศรี ไม่เจอเลยไม่รู้เป็นไงบ้างก็ไม่รู้
ไอ้พวกนี้ยังแข็งแรง
แข็งแรงใช่ไหม
ยังแข็งแรง
อายุมันยังไม่เท่าไหร่
ใช่
พี่ของของพี่กับข้าวที่นี่แพง โดยโดยนั้น
ไม่ แขกบอกนะไม่แพงเพราะว่าหนึ่งพี่เนี่ยทำของแพงไม่เป็น
พระขายแพงได้แต่อาหาร
พระก็ไม่แพงแล้วพี่ไม่ได้สนใจแล้วทุกวันนี้นี่นี่นี่ขอโทษนะพี่เพิ่งถวายวัดสวนแก้วเนี่ยตรงเนี้ย
อ่า
ขอโทษนะพี่เปียกเออพี่พี่เปียก
องค์ใหญ่ๆเลยเหรอ
องค์ใหญ่ท่านนี้นะหนึ่งองค์นะ
อ่า
แล้วยืนสองเมตรห้าสิบนะขอโทษอู่ทองกับสุโขทัยเลยนะครับซื้อจากบ้านท่านชาญชัยปทุมรักษ์มานะพี่
อ๋อชาญชัยปทุมรักษ์เหรอ
เยสซื้อจากท่านชาญบ้านท่านชาญชัยชาญชัยตายแล้วก็เป็นมรดกของลูกสององค์เนี่ย
ชานชัยปทุมเอ้ยชานชัยปทุมรัก
yes
แล้วพี่ไปซื้อบุกพระมาเปล่า
โอ้โหนี่บ้านเนี่ยขอโทษทีเขาจะขายพี่หกสิบห้าล้านนี่จะ
พระเขาเยอะ
ยกบ้านเหรอ
ให้ดู ทีนี้นี่เดี๋ยวจะให้ดูแต่
ขายปะ
แต่ว่าพี่เราจะซื้อไปไหนละบ้านอ่านี่แต่ว่าเพื่อนพี่ซื้อไปแล้วมั้งสงสัย เดี๋ยวให้ดูเนี่ย
บ้านเหรอ
บ้านตีเลยเอาเฉพาะพระมาไงพี่บ้านริมน้ำคือเขาก็บ้านเขาได้แบ่งกันไปไงลูกหลานลูกอ่ะ ไอคนที่มันก็รู้มันจะไปเอาไปไหนใช่ไหมมันก็
จะขายว่างั้นเถอะ
ใช่ทีนี้เขาจะขายสิ่งนั่นแหละไอ้บอก เดี๋ยว จะเอาไปไหนเนี่ยไม่เอาหรอก
บ้านริมน้ำเหรอ
เนี่ยเรียก
โอ้สวยเว้ย
เนี่ยที่สามไร่กว่านะหกสิบห้าล้านตอนนั้น
สามไร่กว่าหกสิบห้าล้าน
สามไร่อ่าหก
ก็ไม่แพงนะ
นี่มีสระว่ายน้ำไม่แพงหรอกแต่ทีนี้เราจะไป
ไม่แพง
เรามาเราคิดทีหลัง
เราจะไปทำอะไรอ่ะเออ
ใช่ทีนี้มันมีพระอยู่ในบ้านที่เลยซื้อพระมาสิบกว่าล้านไง
เราจะไปทำอะไร เออ
เนี่ยไปดูเนี่ยเนี่ย
เขามีพระเยอะเนี่ยสมเด็จสมเด็จเขามีเยอะแยะ
เยอะเยอะแยะแต่ที่ซื้อพระบูชามาได้เท่านั้นเพราะเขาลูกเขาแบ่งกันไปคนละคนนั้นนะ
อ๋อคนละชุดนะ
แต่ไอ้ไอ้นี้ไอ้คนนี้มันก็มันก็ขายดีกว่าไง
ได้พระบูชา
ได้พระบูชา
อ๋อ
บ้านมันสวยเนี่ยดูดิเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยอยู่ริมแม่น้ำนครชัยศรีเลยครับ เนี่ยดูดิทางเนี่ยพี่เขาทำคล้ายๆพระราชวังสนามจันทร์เลยนะ
พี่พี่พี่ พระของชันชัยอยู่ขูดออกมาเยอะไหม
ก็พี่ซื้อเฉพาะพระบูชาอย่าไปอ้างอิงนะเพราะว่ามันไม่เหมาะนะครับ
ไม่ไม่
เออ
แต่ว่าเอาความเป็นจริงอ่ะ
อ่า
องค์นี้ก็ใช่
องค์ใหญ่นะ
ใช่องค์ใหญ่เนี่ย แล้วที่ซื้อมาทั้งหมดสิบกว่าล้าน
อืม ชาญชัยปทุมราช
แล้วถวายวัดไปเนี่ยสองล้านกว่าสามองค์สองล้านกว่า
อืม
หลวงพ่อท่านก็ท่านนึกคึมๆท่านแกล้งบอกไม่เคยรู้จักเลยนะเจ้าอาวาสเนี่ยที่ทำบุญกับพี่
อืม
เราไม่เคยรู้จักก็เลยบอกไปนิมนต์ท่านหน่อย ไอ้คนไปนิมนต์มาท่านก็เดินดูท่านบอกโอ้ทำไมพระเยอะจัง ดูแล้วพระตาพระเก่าๆทั้งนั้นด้วย
เยอะ ทำไมพระเยอะกว่าวัด
แล้วท่านเดินมาก่อนท่านก็บอกว่า
นึกว่าเป็นวัดเลย
ท่านพูดเล่นนะท่านจริงๆท่านบอกว่าขอสักองค์ได้ไหมเนี่ย นี่ก็สวนเลยบอกได้ครับหลวงพ่อนิมนต์เลย ที่เอาองค์นี้มาตั้งแทนไงองค์นู้นที่ไปตั้งอยู่หน้าบ้านก็เลยไปแล้วเชียงแสนอย่างงามเลยโอ้โหอย่างงามเลย โฉบเข้าไปดูได้แล้วเนี่ย สองเมตรห้าสิบสองเมตรห้าสิบยืนประธานทองอู่ทองกับสุโขทัย ทั้งหมดเนี่ยเกือบสองล้านอ่ะ ซื้อมาถูกนะเข้าใจไหมพี่เปี๊ยก ซื้อมาถูกก็ถือว่าเออเกือบสองล้าน ถวายไปเลย อยากได้ก็ คือคือถวายองค์แรกก่อนไงนั่งว่างก่อน แล้วพอติทำบุญที่รีสอร์ทเมื่อวันที่เก้า
อืมอืม
ทำบุญรีสอร์ทก็เลยโทรไป
อยู่ข้างในรีสอร์ทอยู่ข้างในเหรอ
นิมนต์ นี่ติดกันเนี่ยร้อยกว่าเมตร
อ๋อ
ถนนผ่านเมื่อกี้เนี่ย
อืม
แต่ท่านก็มาอีกท่านก็บอกว่าแม่โยมอัตภูมิ เพิ่งนั่งไหว้หลวงพ่อนั่งไหว้องค์ที่ถวายไปเนี่ย ฉันก็นึกว่าอยากจะได้อีกสักสององค์ก็หมายถึงว่าองค์แรกเชียงแสนใช่ไหม
อืม
หรืออู่ทองสุโขทัย เด็กก็บอกว่าก็ไม่เห็นจะยากนะครับหลวงพ่อก็เดี๋ยวไปยกเอาแล้วกันเอาคนไปยกอ่ะ ก็เอาไป คือติวันนี้พี่เปียกติก็ไม่อะไรแล้วติก็บอกตรงๆนะแล้วสมบัติพวกนี้ติมีเยอะ มีอีกเป็นโกดังอะว่างั้นดีกว่า
โอ้
มีเยอะสิแล้ว ซื้อมามันเยอะมากแล้วก็แล้วก็ชอบซื้อว่างั้นดีกว่า แต่คนไม่รู้หรอกว่าเออเรามีอยู่เยอะ เราก็เลยว่าเออถวายไปเถอะ อยู่วัดอีกตั้งหลายร้อยปี จริงไหมพี่เปียกเอออยู่วัดดีกว่า แล้วกำลังสร้างโบสถ์
อืม
โบสถ์ใหม่โบสถ์ใหม่ หิวยังอ่ะจะไปทำทำกับข้าวเอาไหม จะถ่ายอ่ะ
ถ่ายถ่ายถ่าย
ไปถ่ายทำกับข้าวเหรอ
เขาจะถ่ายคลิปหน่อยนะเขาเคยถ่ายไปแล้ว
ไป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  ไป
ผมจะถ่ายไว้ทุกทุกคลิปในคนในโลกนี้ เว้นแต่ตอนเข้าห้องน้ำเท่านั้น
พี่เปียกเดินไปชมตู้พระได้นะ
ได้ได้ผมเดินดู
โอเคครับ
เดินเล่นๆมาเนี่ย
ผมเดินดู ผมเดินดูครับ
เนี่ยเดิน